สวัสดีค่ะทุกคนพักเที่ยงของเรานี่เลย มาจัดดอกไม้กันค่ะ อุ้ยเอาอันนี้ไว้ก่อน ตอนเช้าตื่นมานะคะ ก็นี่เลยทำโบ แล้วตอนนี้เราก็จะมาจัดดอกไม้ เพราะว่า งานเร่งรีบ เขาจะเอาเที่ยงนี้แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้จัดไว้ค่ะทุกคน ปกติก็จะจัดเนาะ ปกติก็จะจัดตอนที่มีคนสั่งแหละ เพราะว่าดอกเราไม่ได้แบบว่าสต็อกเยอะเนาะ เพราะว่าเราเอาไว้สำหรับที่ว่าลูกค้าประจำ เผื่อบางคนก็เอาแบบใส่ช่อธนบัตร บางคนก็เอาแบบใส่แจกัน ไม่ค่อยมีเวลาได้จัดไว้ ก็ไม่เป็นไร ดีว่าบ้านใกล้ ที่ทำงานอยู่ใกล้ ราคาย่อมเยาเป็นกันเอง แสดงความยินดีนะคะ ราคาเบาๆ นี่ก็เสร็จแล้วนี่เลย แจกันกระถางดอกไม้ของเราทำโบเสร็จแล้วแป๊บนึงทำไว้ก็หมด <laughs> ต้องทำใหม่เนาะเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมาเร่งออเดอร์โบทั้งหมดเท่าไหร่นะ30เสร็จแล้ว เย็นนี้เราก็จะมาเร่งทำโบอันนี้กระดาษนะคะ เต็มเลยนี่กระดาษยายทำไว้ให้ แล้วก็เราก็จะมาใส่โบทำไว้ก็หมดทำไว้ก็หมด เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาเร่งโบใส่พวงหรีด30 อันนี่แบบนี้นะคะ เราก็จะนี่เลยเสียบช่องไหนก็ได้ สวยทุกช่องเสียบโบนี่แล้วก็ไม้ไปไหนละกระดาษข้อความก็ลืมอีกละหายนี่ นี่เลยได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย ไปไหนละ ไอตัวเล็กไปไหนแล้ว วันก่อนเนาะพ่อบ้านไปส่ง พวงหรีดมันบ้านเกือบเหมือนกันเลย ไปส่งพวงหรีดแล้วก็ เล่าให้ฟังว่าเจอคุณตำรวจเจอหมา รถชนแม่มันนะคะแล้วมันก็ไม่รู้ว่าแม่มันตาย มันก็ไปรุมกันกินนมแม่ อยู่ข้างทาง มีทั้งหมด6ตัว ตำรวจก็เลยขอให้ช่วยเอามาเลี้ยง ก็เลยได้มา2ตัว เป็นตัวผู้ ดีที่เป็นตัวผู้จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ทำหมัน ไหนดูซิหมูปิ้งหมูปิ้งก็เลยตั้งชื่อมันอ้วนเนาะ ตั้งชื่อเป็นหมูปิ้งกับหมู อะไรนะหมูยอ สงสารสัตว์กลายเป็นรักสัตว์ไปแล้วบ้านนี้นี่มาให้ดูหน่อยนี่เลยหมูปิ้งกับหมูยอนี่นี่นี่หมูยอ หมูยอหมูยอ นี่อันนี้หมูปิ้งแล้วก็หมูยอนี่เลยนี่หมูปิ้งหมูยอ หมูปิ้งหมูยอหมูปิ้งหมูยอ นี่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 จุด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 นี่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 ดูสิใครอยู่ในนั้น หมูปิ้งหมูยอหมูปิ้งหมูยอ อ่ะก็จะทำโบต่อนะคะแล้วก็ตอนเย็นจะมาทำงานต่อเดี๋ยว อันนี้ก็เท่านี้ก่อน อะไร อะไรอะไร อันนี้ใครเอ่ยสวัสดีค่ะ อันนี้ใครเอ่ยหมูปิ้ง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  อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย อะไร